มาดูโจทย์ในข้อที่หกนะครับ หน้าที่สามครับ สิ่งที่ต้องการหาก็คือตัวตั้งนะครับ ฉะนั้นตัวตั้งเกิดจากผลคูณของตัวหารและคำตอบนั่นเองใช่ไหม ฉะนั้นเนื่องจาก แปดคูณเจ็ดครับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับห้าสิบหก ฉะนั้นเมื่อห้าสิบหก หารแปดจะเท่ากับเจ็ดนะครับ ฉะนั้นข้างหน้าตรงนี้คือห้าสิบหกนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ เราจะหาตัวตั้งก็คือเอาตัวข้างหลังนี้นะครับ ต้องเป็นเรื่องของการหารนะ อย่าลืมนะครับ อย่าไปหลงประเด็นไปเป็นการบวกการลบหรือการคูณนะครับ เป็นเรื่องของการหาร สี่คูณเก้าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่คูณเก้าได้เท่ากับสามสิบหกครับ ดังนั้น สามสิบหก หารสี่จะเท่ากับเก้าครับ ตรงนี้จะเป็นสามสิบหกครับ ข้อที่แปดครับ สิ่งที่เราต้องการหาก็คือตัวหารนะครับ ตัวหารตรงนี้นะครับ ตัวหาร โอ้ขอโทษทีนะครับ ตัวหารต้องอยู่ที่ช่องสี่เหลี่ยมนะ ที่เราต้องการจะหาตรงนี้คือตัวตั้งนะครับ เจ็ดสิบสอง คือตัวตั้ง วิธีการหาตัวหารก็คือ หาว่าอะไรนะครับ ตัวเนี้ยคูณกันแล้วได้เท่ากับตัวตั้งนั่นเองครับ เหมือนกันนะกับข้อเจ็ดนะ เห็นไหม คูณกันแล้วมันจะต้องไปเท่ากับตัวข้างหน้านะครับ อันนี้คูณกันแล้วจะเท่ากับตัวข้างหน้านะครับ เนี่ยครับ ฉะนั้นอะไรที่คูณเก้าแล้วได้เจ็ดสิบสองครับ เก้าคูณแปดได้เท่ากับเจ็ดสิบสอง เนื่องจากเก้าคูณแปดได้เท่ากับเจ็ดสิบสอง ดังนั้นเจ็ดสิบสองหารแปดก็จะเท่ากับเก้าครับ ตรงนี้จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นแปดเนาะ ข้อเก้านะครับ ข้อเก้า สี่สิบห้า หารสี่เหลี่ยมเท่ากับห้านะครับ หารช่องสี่เหลี่ยม มันจะต้องเกิดจากอะไรนะ เกิดจากตัวนี้คูณกันใช่ไหม ฉะนั้น ห้า คูณอะไรได้ สี่สิบห้า ครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า ครับ เนื่องจาก ห้า คูณเก้า เท่ากับ สี่สิบห้า ดังนั้น สี่สิบห้า หารเก้า ก็จะเท่ากับห้าครับ ตรงนี้จะเป็นเก้านะครับ ไม่งงเนาะ มาดูข้อที่สิบเลยครับ ข้อที่สิบนะครับ สี่สิบสาม หารห้า เท่ากับอะไรนะครับ เวลาเราหาก็คืออะไรครับ ใช้สูตรคูณแม่ห้านะครับ ห้า คูณอะไรได้เท่ากับ สี่สิบสาม ซึ่งไม่มีใช่ไหมครับ มีได้ ห้า แปด สี่สิบ ถ้าเป็น ห้า เก้า ก็ สี่สิบห้า มันจะเลยครับ ฉะนั้นมันจะได้ก็คือ ห้า คูณแปด ห้า คูณแปด นะครับ ซึ่งได้เท่ากับ สี่สิบ ครับ แล้วก็บวกอีก สาม นะครับ ถึงจะเท่ากับ สี่สิบสาม ครับ ดังนั้นอะไรครับ ดังนั้น สี่สิบสาม หาร ห้า มันจึงได้ แปด นะครับ ได้ แปด ตัวนี้ครับ แล้วเศษ สาม นะครับ เศษอีก สาม โอเคเนาะ ข้อที่ สิบ นะครับ อันนี้ไม่ไม่ใส่คำตอบเข้าไปนะ โอเค ข้อที่ สิบเอ็ด ครับ สี่ อะไรได้ ยี่สิบหก ครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ นะครับ เนื่องจาก สี่ คูณ หก ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ฉะนั้นจะต้องบวกอีก สอง ครับ ถึงจะเท่ากับ ยี่สิบหก ดังนั้น ยี่สิบหก หาร สี่ จะได้ หก ครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็เศษอีก สอง ครับ เราเห็นความสัมพันธ์กันแล้วนะ ตรงนี้มันจะยากขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะเหลือเป็นเศษด้วยนะครับ ข้อที่ สิบสอง ครับ สิบแปด หาร สาม นะครับ ได้เท่ากับ สิบแปด พอดีไปครับ สิบแปด หาร สาม ก็คือ สาม หก สิบแปด นะครับ แต่ว่าโจทย์เขาถามเศษด้วยนะ ฉะนั้นตอบเหมือนกับข้อ สิบ ข้อ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือ สาม คูณ หก ครับ สาม หก สิบแปด บวกกับเศษก็คือ ศูนย์ ครับ เท่ากับ สิบแปด ครับ เพราะเราต้องการจะเอามาตอบตรงนี้นั่นเองครับ สิบแปด หาร สาม ก็ได้เท่ากับ หก แล้วก็เศษ ศูนย์ ครับ ข้อ สิบสาม ครับ หก ห้า ได้ สามสิบ นะครับ หก หก สามสิบหก เลยนะครับ ฉะนั้นได้ หก คูณ ห้า นะครับ ได้ สามสิบ เหลืออีกเท่าไหร่ครับ ต้องเอาไปบวกเพิ่มอีก ห้า ครับ ถึงจะได้เท่ากับ สามสิบห้า ฉะนั้น สามสิบห้า หาร หก จึงได้ ห้า และเศษ ห้า ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับหน้าที่ สาม ครับ